งานนี้ ลุล่วงไปด้วยดีครับผม
นี่สายเหรียญเก่านะเข้าไปใกล้ สายเหรียญเก่ายอดนิยม
มันมีนี่อีก
สุดเลย เยอะแยะเลยอ่ะ
อ๋อนี่พระเจ้าตากด้วย
คุณบุญเท่าไหร่
นะครับ อันนี้เอา6,000ครับพี่
พันเลยเหรอคุณบุญเนี่ยนะ
ครับ คุณ
โอ้โหนี่เหรียญเก่าเห็นไหมมาดูกัน ดูนี้นะครับนี่เป็นแอร์เมืองทนนะครับสายเหรียญคณาจารย์เก่านะครับ
มีห้อยแช่มด้วยสองหู
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับท่านใดที่มาใหม่ก็เชิญดีนะครับ
เยอะแยะไปหมดเลย
ลืมไปว่าอันนี้เรามี
เชิญด้านในเลยนะครับท่านใดที่จะเข้าห้องน้ำก็ด้านหลังนะครับ คุณเจนพเก้าท่านบอกเลยว่าห้องน้ำเข้าฟรีนะครับเข้า
เดี๋ยวล่าเท่าไหร่
ชินราชเอา
ฟรี
3,000
ไม่เก็บตังค์ไม่คิดตังค์ครับผม
2,000 ได้ไหม
2,500ครับพี่ได้
รอนิดนึงนะครับทนเอานะครับทนเอ
โอ้ย 24 ได้ไหม
2493 92 พี่
านะครับผมรอนิดนึง
493
เดี๋ยววันอังคารนี้
2,000แล้วกัน
ขอ23
โอเค
ครับไป
อันนี้จบ
ก็
นี่
จะได้
เวลานี้จบก่อน
ปิดพัดลมให้เย็นๆชื่นใจทุกคนทุกคนนะครับผมวันอังคารนี้
แล้วก็
อีกประมาณ 20-30 โลท่านจะได้
มีแถม
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้มีเข็มขัดด้วยเหรอ
ผ่อนคลายร้อนได้นะครับผม
ใช่ธรรมดา
โอ้เหรียญเก่าเยอะแล้วเนี่ย
พ่อม่วง จังหวัดอะไร
ด้านหลังเรามีกาแฟเย็นๆชื่นใจครับ
สุดยอดเหรียญเยอะนี่ โอ้นี่คือแกะไปเหรอเนี่ย
ได้ครับแกะออกมา
ไว้บริการท่านอยู่นะครับ
อะไรเดิมอะไรทอง
แกะดูไง
ข้าวก็มีนะครับผม
พาเขาส่งมาเลยแกะ
อันนี้เป็นพญาพิชัยดาบหัก
แต่รอ นึงนะครับผม
ครับ
เพราะ
พอ
อันนี้บอขาดเหรอ
ขาดครับ
บอขาดนิยมนะ
ครับ
เท่าไหร่
นี้เอา30,000ครับ
30,000
ครับ
30,000เลยผมได้เดิมนะ
เดิมโอ้ยคลาสสิกเลยอะพี่
นะคลาสสิกเลยนี่
คนเลี่ยมน่าจะ
เอาไปใกล้หน่อย
เดินไม่ไหวแล้วครับ นี่ดูกรอบคนเลี่ยมน่าจะ
ดูเลย
ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับห้องน้ำทั้งพี่
เดินไม่ไหวแล้วอ่ะ
ได้มาไงเนี่ยแน่นอน
น้องพี่น้องทุกท่านครับที่เดินทางมา
ขอต่อได้ไหม สัก 25
สนามพระแห่งนี้นะครับทั้งนี้เปิดบริการได้นะครับผม
25 ไปอ่ะ
25,000แล้วกัน
คุณ
25,000
สนามพระแห่งนี้ไปได้ประมาณ 10 กว่าไร่เศษนะครับ
ผมเลยเอา 26 แล้วกัน
26 ใช่ป่ะ
ผม 10 กว่าไร่เศษข้างในนี้อยู่ประมาณ
ครับพี่ ได้กำไร 1,000
กำไร 1,000
กลางๆนะครับผม
ครับ
จบให้ 26 ซื้อง่ายนะครับพระแท้ดูง่ายนะครับดู
ก็มีที่จอดรถประมาณ 500คันนะครับแต่ของเราก็มีประมาณ300ถึง 400 คันนะครับผม
นี่เป็นพระยาพิชัยดาบหักนะครับ
ครับ
แล้วก็
ไว้คอยบริการท่านอยู่ครับ
ชินราชนะครับ
นี่
อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นรุ่นแรกของ 472
วัดเป็นครับวัดเป็น ปีลึก
ปีลึกว่าปีลึกนะ
พี่ชัยลืมโทรศัพท์หรือเปล่าครับที่ทานข้าวครับผม
อันนี้ ซื้อ 2 วงก่อนแล้วกัน
ครับ
อันนี้ก็เยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้เนี่ยอ๋อแล้วพ่อเพชรเท่าไหร่นี่
ครับผมขอบคุณครับพี่
พ่อเพชรเอา13,500พี่ อ๋อบัตรแท้
มือกำ
ท่านใดที่ลืมโทรศัพท์ไว้นะครับมารับที่กองอำนวยการนะครับผม
บัตรหายไปไหนวะ น่าจะลืมไว้ที่ตู้แน่เลย
เพชรมือกำเหรอ
ตรง
มือแบ
ร้านเท
แย่เหรอ
ได้
รถข้างล่างนะครับผมมารับได้เลยนะครับโทรศัพท์ท่านนะครับผม
ใช่ป่ะแบนะ แบไม่จับ
ไปหน้าร้านข้าวนะครับผมใครลืมโทรศัพท์รับโทรศัพท์เลยนะครับผม
ดูได้ครับพี่
ได้แล้ว8,000ได้ไหม
มันขาดพี่อันนี้ตอน
หน้า
บอกตามตรง41 21 5
หน้ามีตะไบหน่อยนะ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับท่านใดที่ลืมโทรศัพท์ไว้ที่บันไดข้าวนะครับผม
มันอะไรนะมันทำให้ดูง่ายไงมันตะไบ ตะไบเดิมๆนั่นแหละพี่
ที่ร้านเคนพเก้าได้เลยนะครับผมหรือร้านข้าวแกงนะครับผม
โอ้เป็นรุ่นก่อนนี้ต้องมี20 กว่า เป็นแรงๆอ่ะ
เท่าไหร่ดิเน็ต
41 5พี่
เป็น5เลยเหรอ
41 จริง41จริงพี่
จบ
ครับพี่
นี่จบให้อีกพ่อเพชรนะ
ครับ
วัดท่าหลวง
ครับ
พ่อเพชรวัดท่าหลวง
ครับ
พ่อคงมะเนี่ย
เขาคงไปบางกระพร้อมครับมันมีใบที่ไปรางวัลน่ะแต่ว่ามันอยู่กับป้อมบัตร
ยาเนี่ยมีพายเยอะไว้วันนี้ชินราชเท่าไหร่
ชินราชองค์นี้เอา 2,200ครับพี่
อ๋อนี่ไม่ได้ ดูมือได้ขาย
ดูมือเอาอันนี้ปกหลวงพ่อภาษี
ท่านใดที่สั่งกับข้าวไว้นะครับผมต้ม
หายากนี่แหละ
อันนี้ปกหลวงปู่แก้วเกสาโลแต่ว่าองค์มันจะน่ารักหน่อย
ผักกาดดองนะครับผมเชิญมาเอาที่ร้านข้าวแกงได้เลยนะครับ
มันองเล็กไงเราขายยาก
ขอบคุณครับ
โอเคก็ถือว่าจบให้3องค์แล้วกัน
สามองค์อันองค์นี้
คนไหนครับลูกค้าคนไหน
เสร็จ 2,300
วันนี้ร้อนนิดนึงนะครับขาดตกบกพร่องต้อง
2,300
องค์นี้ 26,000
ขออภัยนะครับผมขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ
26,000
องค์นี้ 11,500 สีชมพู
ไว้วันอังคารที่จะถึงนี้จะติดพัดลมเพิ่มให้
11,500
ท่าน
เดี๋ยวคิดยอดนะครับอันนี้
20 ถึง 30 ตัวนะครับผมจะได้ผ่อนคลาย
ต่อโอนนะ
โอเคครับ
ร้อนนะครับผม
โอเค
โอเคครับครับ
มาดูกันมาดูใกล้ๆ
นะแป๊บนึงเอาอะไร
นี่ดูใกล้ๆนี่ก็ได้เนี่ยให้ดู นี่ครับได้3เหรียญ นะครับ พยอดนิยมนะครับอย่างนี้ นี่เป็นหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับนี่ชินราชรุ่นแรกนะครับ 2472พญาวิชัยดาบหัก
ท่านใดลืมโทรศัพท์ไว้นะครับท่านใดลืมโทรศัพท์ไว้ให้มารับที่
อันนี้ได้เดิมๆเลย
ร้านข้าวแกงหรือร้านเคนพเก้าได้นะครับผม
โอเคนะครับ เดี๋ยวโอนตังค์ให้น้องก่อน
เอาห้องน้ำอยู่ด้าน